Switchblades, cocaine, got boy click, make a shake.
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับมื้อนี้ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่วัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผม ซึ่งตอนนี้นะครับช่างภาพแพนลงไป เข้ากับขึ้นมาได้ ชั้นที่3นะครับทางวัดเอิ้นว่าพื้นที่ชั้นที่3นะครับ ผม เหลืออีก2 3ชั้นเป็นชั้น4ชั้น5และชั้น6นะครับ ซึ่งสีสั้นและสูงก็นี่อีกครับผม รอติดตามครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ระหว่างทางสิขึ้นไป ชั้นที่4นะครับ สังเกตได้ว่าบันไดสั้นแห้งครับ ซึ่งสังเกตเบื้องนะครับผม การเฮ็ดสะพานนี่นะครับ จะเป็นไม้แบบ เรียงเสมอกันไปตลอดนะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ผู้ช่วยช่างภาพเบิดพลังแล้วครับ ไปต่อไม่ไหวแล้วครับผม สั้นแห้ง จากจุดนี้นะครับ ผมจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ สะพานและบันไดไม้ยังบ่สุดนะครับ ขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าผมขาสั้นแล้วครับ เสียวครับผม
ตอนนี้คุณถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ข้างบนจะเป็นชั้นที่5นะครับผม จากฝั่งเมื่อกี้นะครับก็มาทางนี้นี่จะรู้สึกว่าไม่ค่อยชันนะครับว่าเป็นตะยานปานใดนะครับ มาทางนี้สิง่ายกว่า สถาปัตยกรรมที่งดงามมากครับ สร้างบันไดข้ามช่องเขา เสียงอีเกีย
ซึ่งพื้นที่ข้างบนนี้นะครับจะเป็นชั้นที่ 5 บริเวณนี้จะมีกุฏิพระ
เอาใส่แล้วค่ะ
ชั้นสูงสุดแล้วแสดงว่าตรงนี้
อยู่นะครับ เวลาขึ้นไปเราก็ต้องใช้ความสำรวม
พระอยู่ ในกุฏิ ว่าได้ยินเสียงเพิ่นฟังเทศน์
นะครับบ่ส่งเสียงดัง เพื่อเป็นการรบกวนพระภิกษุสงฆ์
ข้างล่างล่ะ สวยจัง
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาบนชั้นที่6เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะมีรูปเหมือนนะครับของ บุรพาจารย์นะครับแต่ละท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเฮาก็สิ ลงไปด้านล่างนะครับ ก็สิขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สถานีต่อไปเดี๋ยวก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัดไปเป็นคลิปนะครับผม